สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่เฮือนเก่าทุกคน เป็นเฮือนหลังเก่าเนาะ และมื้อนี้น้องลี่ก็อยู่ในบ้านเป็นบ้านของน้องลี่เอง เป็นบ้านของสาวลาวทางชนบทเนาะทุกคนเนาะ พี่พี่ เอฟ ซี ขอกันเข้ามาหลาย ว่าอยากให้น้องลี่พามาเบิ่งถนนหมู่บ้านอยู่ชนบท น้องลี่สิพามาเบิ่งคลิปนี้เลย เป็นหมู่บ้านของน้องลี่เองเด้อทุกคนเด้อ ถ่ายคลิปแบบเรียวๆเลยเนาะ มื้อนี้ฝนหากะตกเสาร์กี้ๆนี่ทุกคนบรรยากาศก็สิดีแด่เนาะ นี่เลี้ยวไป ท้องฟ้าโปร่งใส ภูผาป่าไม้ก็เออไข่แด่เนาะทุกคนเนาะกะสิบ่ได้อีต้นตอนช่วงฝนบ่ตกหั้นโอ้เป็นแต่อีต้นต้นไม้ใบหญ้าอีต้นคนแด่แล้ววันนี้ฝนตกมาก็รู้สึกว่าเออไข่แด่เนาะ พาทุกคนก่อนสิไป พาไปเบิ่งถนนแล้วก็เลาะชมหมู่บ้านของน้องลี่เลย เป็นหมู่บ้านน้อยๆที่ตั้งอยู่เมืองล่องซานแขวงไชยสมบูรณ์เนาะทุกคนเนาะอยู่ระหว่างกลางภูเขาระหว่างสองลูกเป็นภูยมแล้วก็ ภูผาน้ำน้อยเนาะทุกคนเนาะหมู่บ้านของน้องลี่หั้นมีประมาณหกสิบกว่าหลังคาเฮือนเองทุกคนเนาะ มื้อนี้พิเศษน้องลี่ใส่เสื้อ พี่ ทางฝั่งไทยเพิ่นซื้อให้ตอนที่น้องลี่ไปคำชะโนดทุกคน เป็นเสื้ออ่าที่เพิ่นขายอยู่ คำชะโนดเนาะ ก่อนที่จะไป ฮับชมหมู่บ้านกับถนนของน้องลี่หันพามาเบิ่งมะพร้าวนี่ก่อนทุกคนป๊าดมะพร้าวฮาวเราเป็นใหญ่แท้ใหญ่ว่าทุกคนเบิ่งแม อันนี้มันร่อนเองว่ะปาน
อือ
ตาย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  มะพร้าวต้นนี้มันบ่ใหญ่เฮงนะแม่นบ่
อือ
ปีใน เอฟ ซี เบิ่งไหมมะพร้าวต้นนี้เราแม่นหน่วยใหญ่แท้ใหญ่ว่าทุกคน แต่ก้อนฮะนะมันสูงซ้ำหลังคาเหือนนี่แหละ ตอนที่น้องลี่ยังน้อยฮะนะ ลาบานีสูงกายไปแล้วนะ ป้าหน่วยใหญ่ขนาดเลยมะพร้าวฮาว
ลูกเฮ็ดกะแล่มเป็น
เอ็ดละ
ตอนนั้นลูกเฮ็ดกะแล่มนม
อืม นี่เดี๋ยวสิไปเลาะกับน้องป่านเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้เนาะนี่
สบายดี
ไปเดี๋ยวเราไปเลาะตอนนี้ท่านน้องป่านเพิ่นอยู่เฮือนหลังนี้เด้อทุกคนเด้อเป็นเฮือนหลังเก่า ก็บ่แม่นเฮือนหลังเก่าหรอกเป็นเฮือนที่อ่านน้องลี่แล้วก็ครอบครัวอยู่กันมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วทีนี้ใหญ่มาแล้วไป แบบเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่คังแล้วก็เลยเฮ็ดเฮือนอยู่คังเลยซึ่งอยู่คังหันเป็น สถานที่ที่ ใกล้แล้วก็ติดทางยางใกล้ตลาดแล้วก็ติดทางยางแล้วก็เลยว่าย้ายออกไปพุ่นเฮือนหลังนี้ก็เลยว่าบ่มีคนอยู่แล้วแม่น้องปานอยู่เนาะประมาณนั้นเด้อทุกคนเด้อไป นี่ นี่ ถนนต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นถนน อ่า
เซะเซะ
เป็นถนนอย่างก่อปาน เป็นถนนดินแดงทุกคนเนาะ ไป
ดินสีอย่างกันนี่ก็
ถนนเพิ่นเอิ้นถนนดินแดงถนนแดงเดี๋ยวสิพาเบิ่งจักน้อยละจึงสิพาขี่ออมบ้านทุกคนเพราะว่าถ้าให้ย่างออมบ้านนี้ พี พี เอฟ ซี คือสิบ่ได้เห็นถนนหมดเดี๋ยวสิพาขี่รถเลาะเบิ่งคือจังตอนไปขี่รถเลาะเบิ่งอยู่ไทยแล้วก็สิขี่ออไว้พูนทางเข้ามาในบ้านพุ่นเนาะ
เอาเซะไปแม่
ย่ามันละบ่ นี่ถนน แล้วก็อยู่บ้านของน้องลี่นะแต่ละเฮือนก็สิล้อมหัวเป็นของเฮือนตัวเองแบบนี้เลยทุกคน เนาะ อยู่ชนบทได้นี่นะชนบทแท้ๆเลยทุกคนอยู่ล้องชาน กับบ่ถึงขั้นว่าชนบทจนบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำใช้ได้มีไฟฟ้าเด้อมีไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ต นี่อันนี้เฮือนเฮือนก็ยังคงทรงดั้งเดิมอยู่แต่ว่าทรงที่ดั้งเดิมเฮ็ดด้วยไม้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกเฮ็ดด้วยไม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ ยังมีบ่หลายหลังแล้วตอนนี้เพิ่นก็พัฒนามาใช้อ่า ดินจี้ดินบล็อกแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพื่อความปลอดภัยหลายขึ้นเพราะว่าช่วงนี้ก็โจรขโมยหลาย ขี้ย้านนอน อันนี้ก็จะเป็นวัดของน้องลี่วัดกับเฮือนน้องลี่นี่จะติดกับ อ่าแม่น้ำสานแล้วก็เห็นวิวภูผาแบบนี้เลยทุกคน ไป ย่างไปก่อนน้องปาน ย่างไปก่อนไหม
เซลี่
ฮะ
บอลนั่นน่ะอัน เอาเครื่องเรียนนั่นน่ะเอาไปโรงเรียนลูกบ่เอาไปก็ ใจสองก็สิเบิดแล้วลูกก็เอาไป
อืม
บอลเนี่ยเอาไปเบิดเลย
อืม นี่ แล้วชาวบ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแนวนี้เลยทุกคนเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนของไผของเรา คนที่อยู่บ้านของน้องลี่นี่ส่วนหลายเพิ่นจะบ่บ่ค่อยไปตลาดทุกๆเช้าทุกๆแลงเด้อ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลตลาดประมาณ
มื้อแลง
สี่กิโลห้ากิโลพุ่นทุกคนนี่เดี๋ยวให้เบิ่งสวน ให้เบิ่งสวนสาวบ้าน นี่ เพิ่นจะปลูกหอมไว้กิน ครอบครัวแล้วก็ปลูกขายอีกแล้วนี่นะ ไป นี่ถนนกะถ้าฝนตกก็คือจะอ่ามีบวกอย่างนี้ทุกคน ขึ้นน่ะ ขึ้นน่ะ
อืม ลูกบ่ได้มา
มี มีผู้บ่าวมาบอกฮักน้องป่านอีกทุกคนอู้มุมนี่งามขนาด ป้าวิวนี่งามขนาดป่าน มุมนี้ได้มากแน่น่ามีผู้บ่าวมาบอกฮักอีกโอ้ย
อ่ะลูกบ่ได้มา
<laughs>
อืม อืมตกใจ
ใช่ไหม อ่ะยืนอยู่หันสลิเอ็ดหูปกให้ อืม นี่ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนของ แม่ลอยเป็นเฮือนชาวบ้านอยู่บ้านของน้องลี่
อย่ากัดมือไหม
นี่แล้วก็เบิ้งสวนเพิ่นอีกดูป่าน อันนี้จะเป็นสวนของ ซ้ายขวาเฮือนแล้วก็ ไปขายพร้อมก็นี่นะ นี่
ลูกบ่เห็นลูกเตียโพด
นี่เบิ้งอยู่กองนี่ดิ ประมาณนี้
ต้องสูงเกิน
ไป เฮือนก็บ่ได้ติดกันเลยทุกคนมันสิห่างๆกัน ถ้าฝนตกแห้งๆมันก็สิเป็นประมาณนี้เลยทุกคนถนนอยู่บ้านน้องลี อันนี้แบบเลียวๆให้เบิ่งเลยได้เนี่ยตอน
บ่ไหม
ตอนแรกก็อยากมาถ่ายตอนฝนบ่ตกแหละแต่ว่าหาเวลาบ่ได้ตอนฝนบ่ตกนะ ไป ย่างกายไปเฮือนเอ้ยนิ่งเลยซะตอนแรกว่าจะว่าจะขี่รถอ่านพา เอฟ ซี เลาะเบิ่งย่าแหละย่างเลาะเบิ่งเอาย่างอ้อมบ้านเอาซะ ถ้าเป็นซอยไปทางนี้ก็คือจะไปไปคังไปนาแล้วเด้นะทุกคน อันนี้ บ่มีทางหลวงบ่มีทางอันเดอเลยเด้อเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นทางอันเด้อ ทางหมู่บ้าน
ลูกนะ เริ่มไปแล้วลูกนะเห็นเพลงอันนี้เอ่ย
โอ้วิวงามขนาดปานไปยืนอยู่ฮันลูกปาน อยู่กองนี่วิวงามขนาดแต่ว่าตัวจริงกะ ถ้าตัดภาพด้านหลังออกไปนี่ก็คืองาม <laughs> งามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไป บ้อนที่มันเป็นบวกนี่กะมันเป็นขุมมันเป็นขุมเลยทุกคนมันจึงเป็นบวกแบบนี้ นี่โอ้คักขนาด ภาพพอดีสวยมากทุกคน พอดีถ่ายในโมงที่เสียงแสง เอ้ยเสียงบกเกี้ยวแสงภาพก็คือแบบ สีเหลืองอ่อนๆคักขนาดเลย
งามบ่เขาจะซื้อ
เดี๋ยวสิย่างตรงไปเฮือนของน้องหนิงเนาะ พุ่นเฮือนน้องหนิงอยู่พุ่น
ไปและเงินได้หนึ่งเดียว
อืม อยากกินข้าวนะ ช่วงนี้ลดหุ่นอยู่แห้งว่าอยากกินข้าว ทางอันนี้จะเป็นทางออกไปสู่ ทาง ถนนใหญ่ถนนลาดยางนะทุกคนขี่ออกไปประมาณหนึ่งกิโลจึงฮอดเนาะถ้าเป็นถนนหมู่บ้านก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเป็นถนนแดง ถ้าเป็นถนนทางหลวงก็ถนนลาดยาง อันนี้เฮือนยายที เฮือนยายทีที่เป็นคนไทย คนร้อยเอ็ดแม่นบ่
คนไทย
ทุกทีเป็นคนไทยก็ ทุกทีเป็นคนไทยก็ป่านฮู้แล้ววะ
เขาเป็นคือเราเป็นคือคนไทยอะ
หึ
อย่างเราก็เป็นคนไทย
เอาล่ะเป็นคนไทยมามาแต่งงานกับคนลาว ก็เป็นคนไทย เป็นคนไทยที่มาอยู่ลาว นี่นี่จะเป็นเฮือนของน้องหนิง
แล้วเนาะเคยของไอ้เค้ก
อันนี้นะ แล้วนี่ก็จะเป็นเฮือนของน้องแพนเค้ก
แพนเค้ก
คน
ฟ้าเอ้ย
ป้า
ขนม
หึ
ยายหนุ่ม เออ
เลยไปซื้อพุ่นก็จะเป็นถนนไปนาถนนไปนากะ จะลุกหลังกว่านี้น้อยนึงเนาะทุกคนเนาะ
ฟอน
นี่อันนี้ก็คือเป็นเฮือนแบบอย่างดั้งเดิมอยู่ เป็นเฮือนของพี่น้อง โอ้ถ้าถ่ายตอนสวยนี่บ่เห็นเลยนี่ มันจะย้อนแสงแต่ว่าถ่ายมือนี้ก็คือดีมาก ไปนี่ก็คือย่างไปนี่ก็จะไปซอดเฮือนแม่น้องป่านอีกแต่ว่าบ่ไปเพราะว่าทางนี้หันเปรี้ยว บ่ค่อยมีเฮือนคน แม่บ่ป่าน เลยนี่อยู่นี่ก็จะเป็นเฮือนของน้องดีมแล้วได้นี่ไปนี่ก็ได้
สุดท้าย
สุดท้าย อันนี้อยู่เหนือบ้าน แล้วเลยไปพูนจะเป็นท้ายหมู่บ้านอยู่พุ่นทุกคน โอเคไป ไป เดี๋ยวสิกลับไปทางเก้าแล้วไป ไปเจอกันที่เหือนแม่น้องป่าน ไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่น้ำสารก่อนปิดคลิปนะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องลี่กลับมาเฮือนหลังเก่าเด้อทุกคนเด้อที่ที่บอก เอฟ ซี ตอนต้นคลิปว่าจะพาขี่รถเลาะก็คือบ่ได้ขี่เด้อทุกคน เพราะว่ามันก็บ่ได้บ้านใหญ่ปานนั้น แต่ว่าบ้านของน้องลี่หันจะมีเพิ่นเอิ้นว่าในบ้านและกันนอกบ้าน หรือว่านอกทางเนาะมันจะมีสองบ่อน นอกทางก็คือเป็นทางเป็นบ้านที่ติดทางยาง และอยู่ในบ้านก็คือมันจะมีซอยแยกเข้ามาแล้ว รวมๆก็เอิ้นบ้านเดียวกันมีหกสิบกว่าหลังคาเฮือนเด้อทุกคนเด้อ อยู่นอกพุ่นบ่ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าอยู่นอกพุ่นจะเป็นทางยาง ทางยางทางลาดยางกะ ซ้ำทางที่น้องลี่ไปถ่ายตอนถนนอยู่ไทยนะทุกคนซ้ำนั้นแหละเนาะ โอเค ประมาณนั้นเด้อทุกคนเด้อแล้วน้องลี่ก็ว่าจะพามาเบิ่งวิวอยู่น้ำสารตอนนี้น้องลี่มาฮอดแล้วเด้อเดี๋ยวปิ้นกล้องไปให้เบิ่ง นี่ โอ้ยทุกคน แต่อีต้นป่าไม้เนาะแม่ ถ้าตัดภาพนี้ออกก็คือทุกอย่างดีเบิดเลย พูนะอันนั้นก็คือ มันโลนหมดเลยมันบ่มีบ่อนนี้ละเนาะ อันนี้เอิ้นว่าแม่น้ำสายนี้เอิ้นว่าเป็นอูเขาอูป่าของชาวเมืองลองซานเลยก็ว่าได้เพราะว่าหาปูหาปลากุ้งหอยปูปลาก็คืออยู่นี้หมดเลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันก็คือเริ่มแห้งแล้ว เนาะบ่ฮู้ว่าปีหน้ามันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าตั้งแต่น้องลี่เกิดมาจนใหญ่ฮอดสิบเก้าปีบ่เคยมีเหตุการณ์แนวนี้จักเทื่อเทื่อนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายเนาะทุกคนเนาะ อืมเห็นแล้วเศร้าใจนำพูดนะ ผู้ปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นบ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยังบ่ฮู้ว่าผู้ผู้มาทำให้สิ่งแวดล้อมนี่มัน มันเป็นแนวใด ปีนี้ภูเกือบทั่วประเทศก็คือไหม้เกือบหมดเลยทุกคนบ่แม่นว่าอยู่แต่แถวน้องลี่อยู่นี่ใดออกไปสิขี่รถไปทางใดก็บ่เห็นแล้วป่าที่สวยสดงดงามคือแต่ก่อนเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าย้อนสาเหตุหยังแล้วก็ พี พี เอฟ ซี ที่จะดราม่าใส่น้องลี่หั่นอัน อันนี้น้องลี่ต้องขอบอกเลยว่าน้องลี่กับบ่ฮู้คือกันเด้อทุกคนโดยอยู่ๆมันก็คือแบบไหม้ขึ้นมาเลยไหม้แบบไหม้จน จนควันนี่นะ กบ เมืองล้องชานไปหมดเลยในช่วงนั้นที่น้องลี่ถ่ายให้เบิ่ง เนาะที่ทุกคนว่าฝุ่น พี เอ็ม ฝุ่น พี เอ็ม นะความจริงฝุ่นมันมาจาก ไฟไหม้ป่านี่แหละทุกคนเนาะ และทีนี้ก็ฝนตกลงมาไหม้หันประมาณห้าหาเจ็ดมื้อนี่แหละแล้วฝนตกลงมากะ จึงไคแด่เนาะแล้วก็ยังมีบางบ่อนบางจุบางจุดที่คนก็ก็ยังไปจูดอยู่ทุกคน ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังไทย พี เอฟ ซี สิดราม่าใส่น้องลี่ก็บ่ต้องดราม่าเด้อน้องลี่ก็บ่ฮู้น้องลี่มาถ่ายคลิป ให้เบิ่งซื่อๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้เด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดที่อยากมาเที่ยวไซสมบูรณ์น้องลี่ก็ยังยินดีต้อนรับเด้อภูหัวโล้นยัง เขียวสดงดงามคือเก่าทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายถนนอยู่ทางชนบทลาวก็จะประมาณนี้เด้อ